หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ
รูปหลักฐาน
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ สิพามา เบิ่ง ต้นกระบกหรือหมากบกนะครับ ผู้ ผู้ดูแลสถานที่เพิ่นว่าเป็นต้นหมากบกนะครับอันนี้ หล่นลงเองนะครับ ดวงเต็มพื้นในแม่นมดครับ นะครับ เละแล้วก็มีนะครับ ต้นหมากบกที่ ผู้เฒ่าก็สิรู้จักนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นหมากบกนะครับสำหรับเด็กน้อยรุ่นใหม่นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นะ ที่ยังบ่เคยเห็นนะครับ ยุงหลายหลายพี่น้องยุงหลายทำไม สดครับพี่น้อง อ่ะนี่เบิ่งใบสดครับ ใบบักบกครับพี่น้องอ่ะเบิ่งลายนี่จังสิครับ อันนี้แม่นแท้ๆพี่น้องนี่ อ๋อเหลืออยู่ครึ่งเดียว แสดงว่าถูกพาถูกพากินนะครับ เหลืออยู่ครึ่งเดียวถูกพาถูกพาเอาในไปแล้วนะครับ ทางในนี่ กระรอกกระแตก็กินได้ครับพี่น้องเขาก็มากินนะครับ ต้นกระบกครับพี่น้องบางคนก็สิออกว่ากระบกนะครับ ภาษาบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่า หมากบก บักบกจังสิก็ได้นะครับพี่น้อง แถบสุโขทัยโคราชเพิ่นก็สิเอิ้นว่ามะลื่น มักลื่นจังสิก็ได้ครับ แถวตราดแถวทางฝั่งทางพุ่นเพิ่นก็สิเอิ้นว่าชะอังนะครับ ทางสุรินทร์ทางพุ่นเพิ่นก็สิเอิ้นว่าหลักกายนะครับ ทางภาคเหนือก็สิเอิ้นว่ามื่นมะมื่นนะ มะมื่นนะครับ บกหมากบกนะภาคอีสานเฮาอยู่แล้วนะครับ แถวภาคกลางเพิ่นก็สิเอิ้นว่ากระบก กะบกจังซี่ก็ได้จะบก ตระบกจังซี่ก็มีนะครับ ฟังพี่น้องทางเขมรเพิ่นก็สิเอิ้นว่า จำเมาะ ไม้มื่นนะ เปลียวดองเดียง นะ เปลียวดองเดียงออกเสียงคือบะบุนะครับพี่น้องอันนี้คือภาษาทาง ต่างประเทศเฮานะครับพี่น้องเพื่อนบ้านแถวนี้แหละครับ ซื้อมั่วลือนะครับอันนี้เป็นคำของ คนแถบภูเขาภาคเหนือนะครับ ตะเข็บชายแดนนะครับ ทั้งมงเพิ่นเอิ้นกันนะครับอันนี้ก็เป็นชื่อตัวอย่างที่เอิ้นกัน ที่แตกต่างออกไปตามภูมิภาคนะครับเนาะพี่น้องแต่ว่าความจริงแล้ว หมากบกนี่ ใส่ในพิธีกรรมอ่า หลายๆอย่างนะครับแต่งแต่งแก่เสียเคราะห์ครับ ออกพรรษา บุญเข้าสากนี่ก็มีเด้ครับเพิ่นก็สิหาใส่นะครับสำหรับผู้ที่หาได้นะครับ ผู้ที่หาบ่ได้นี่ก็สิต้องเอาอย่างอื่นแทนนะครับ อันนี้ก็คือมีปนมากับความเชื่อของไทบ้านเฮานะครับ ประโยชน์ของบักบกทางวิทยาศาสตร์นี่ก็มีหลายอย่างนะครับมีหลายแบบนะครับ บำรุงสมองบำรุงหัวใจก็มีครับน้ำมันที่ได้จากเมล็ดนะครับผู้ใดอยากกินก็ กินบำรุงหัวใจบำรุงสมองก็ได้ครับพี่น้องตรงนี้ หมากบกนี่ก็ถือเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งอยู่เลยครับแต่ว่าบ่ได้ถูกนิยมเท่าใดนะครับ ว่าว่าเป็นยาครับเป็นยานะครับ ถ้าว่าเป็นของดีก็แม่นถ้าเกี่ยวพันใน พิธีกรรมตั้งแต่มาแต่สมัยก่อนนะก็ถูกนะครับ เพิ่นก็มีการซื้อขายออนไลน์อยู่ยุคสมัยนี้ก็ยังพอมีให้เห็นนะครับ แต่ว่าอาจจะยุคสมัยหน้านะอาจจะ อาจจะถอยหลังลงไปเรื่อยๆหน่อยลงบอกง่ายๆผู้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับ เกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนี้อาจจะถอยหลังหน่อยลงนะครับพี่น้อง ก็ยังมีผู้มาขายมาหยังอยู่ครับครับสมัยก่อนนี่ครับถือว่าขายได้สมัยทุกวันนี้ก็ผมก็คิดว่าขายได้เพราะว่าคนส่วนใหญ่หาบ่เป็นบ่ฮู้จักบ่มีต้นนะครับสั่งซื้อเอาอย่างเดียวนะครับ ก็มีในกรุงเทพก็หาบขายอยู่เลยครับพี่น้องผมก็เห็นเนี่ยฮะ ถุงละสิบละเศร้านะครับก็สิมีคนหาบขาย บักบกนี่ถ้า ต้องกินนี่ก็ บางคนเพิ่นสิขั่วเด้ครับเอาไปขั่วก่อนปอกเปลือกเอาในก่อนแล้วก็ไปขั่วนะฮะ สำหรับผมนี่ก็ปอกคาต้นก็กินคาต้นนะครับพี่น้อง นี่เป็นสภาพที่หลังจากที่เก็บเอามาร่วมกันนะครับพี่น้อง ปล่อยให้มันเน่ามันเละนะครับหรือมันแห้งไปเองนะครับมีอยู่อีกวิธีหนึ่งก็คือปล่อยให้ งัวหรือให้ควายเนี่ยกินนะครับ กินบางทีก็ขับถ่ายออกมา มาแห้งพอมันแห้งแล้วเราก็ไปเคี่ยออกมานะครับพี่น้อง <laughs> เอามากินครับผม <laughs> อันนั้นนะคือวิธีธรรมชาตินะครับ คุณค่าทางอาหารก็บ่ได้เสียไปเพราะว่าเรากินข้างใน อ่า ทางในเมล็ดอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องเมล็ดเนี่ยมันจะมีเปลือกกระดองแข็งหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ามีสองวิธีนะครับหรืองัวบางตัวเขาก็สิกินบ่หมดนะครับเขาก็สิ อ่ากินแต่เปลือกแล้วเขาก็สิคายในกระเด็นออกมานะครับเขาก็ไปเก็บแบบนั้นน่ะร้อนดีครับเขาก็ไปเก็บตากแดดนะครับ เก็บตากแดดให้แห้งแล้วก็มาผ่านะครับ เว้าสู่ฟังก่อนว่า วิธีกินบ่ครับ เราก็ต้องมีมีดอิโต้เป็นหลักนะพี่น้อง แล้วก็ต้นกระบกหมากบกนี่บ่ได้กินกันง่ายๆแบบเล่นๆนะครับต้องใช้ความพยายามในระดับหนึ่งนะครับเบิ่งเอาโลดในภาพพี่น้อง นะครับต้องผ่าด้วยมีดนะครับสิเอาหุ่นหินทุบนี่ก็ มันก็บ่ได้กินง่ายมันบ่ได้แตกออกมาเป็นเสี่ยงๆปานนั้นนะครับ เม็ดบักบกนะครับเขาก็สิมีร่องนะครับรอยต่อนะครับตาม มือชี้นะครับรอยต่อเราต้องผ่าตามแนวนี้นะครับจั่งสิออกมานะครับจั่งสิออกมาง่ายบัดต่อไปแต่ปานนั้นก็ออกยากอยู่เด้อพี่น้องคันบ่ใช้ ฝีมืออย่างคักอยู่เด้อครับ นี่เขาเอิ้นว่า ของหากินยากอีหลีนะครับ หายากแล้วบ่พอซั่วสิได้กินกันยากอีกเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดสั่งออนไลน์ ผู้ใดสั่งออนไลน์แล้วได้กินง่ายๆก็ สบายไปโลดครับพี่น้อง <coughs> สบายตัวนะครับบ่ต้องมาลำบาก บ่ต้องมาเสี่ยงทุบมือเจ้าของนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาหานะครับให้ผู้ ผู้เขาถนัดไปหาซะนะครับผู้เราบ่ถนัดเราก็รอกินอยู่บ้านก็ได้นะครับอันนี้ผลไม้พื้นบ้านตั้งแต่สมัยโบราณที่เพิ่นรู้จักกินนะครับที่คนรุ่นใหม่ก็บ่รู้จักแล้วนะครับอันนี้ถือเอามาเป็นความรู้นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้ ลูกๆหลานๆหรือนักเรียนได้หาข้อมูลกันนะครับ ทั้งพิธีกรรมนะครับก็เท่าที่เคยเห็นมีอยู่สอง สองพิธีกรรมนะครับพิธีกรรมแรกก็คือเป็นการที่แบบว่าแต่งแก้เสียเคราะห์นะภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าสะเดาะเคราะห์นะครับวิธีการสิคล้ายๆกัน ทำเสร็จทำพิธีเสร็จแล้วประกอบพิธีกรรมเสร็จแล้วก็ยก กระถางดอกไม้นี่ อาจจะเฮ็ดกระทงเรียกว่ากระทงดีกว่านะครับน่าจะเข้าใจกว่านะครับเฮ็ดกระทงไปวางตามแยกนะครับสามแยกสี่แยกที่เพิ่นเอิ้นว่าทางสามแพร่งสี่แพร่งนั่นแหละครับอันนั้นล่ะ นะครับในในส่วนประกอบของพิธีก็สิมีสิ่งนี้ต้นกระบกนี่หรือบักบกนี่อยู่ในพิธีกรรมนั้นเพื่อป้องกันหยัง เพื่อเพิ่นว่าสื่อความหมายไปถึงว่า อ่าสิ่ง ขี้ร้ายสิ่งบ่ดีทั้งหลายให้มันบก มันเสี่ยงให้มันเบิดไปเพิ่นว่าจั่งซี้เด้ความหมายของการใส่ลงไปนะครับ อีกพิธีหนึ่งก็คือพิธีเข้ากระยาสากนะครับเมื่อถึงใกล้ออกพรรษานะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดของหลายๆอย่างเฮ็ดห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่ไปวัดไปวานะครับ เพื่อเป็นการว่า ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี่ไปให้กับผู้ตายนะครับ อ่าเพิ่นเชื่อว่ามื้อนั้นผู้ตายก็สิมารอรับอยู่นำฮั้วนำฮาวนำวัดนำวานะครับ ผู้ใดลูกเต้าผู้ใดเฮ็ดไปผู้นั้นก็สิได้รับได้กินนะครับถ้าลูกหลานผู้ใดบ่เฮ็ดบ่ส่งไปวัดไปวาผู้นั้นก็สิ บ่ได้นะครับ ก็สิอดไปนะครับบัดนี้ของกินได้แซ่บของกินได้ดีเพิ่นก็เลยขนไปซั่นเด้บัดนี้ก็เลยเฮ็ดเป็นห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่เฮ็ดเป็น อ่าคือเว้าง่ายว่าของได้แซ่บขนไปนะครับหนึ่งในหั้นก็สิมีบักบกนี่แหละครับ พี่น้องเพิ่นก็สิไปหามานะครับในฤดูนั้นนะครับหน้านั้นเพิ่นสิแจกกันเด้ครับ ส่วนใหญ่สิบ่ค่อยซื้อขายนะก็สิมีอยู่บางส่วนซื้อขายแต่ว่าเอาเอาโดยเนื้อแท้แล้วเพิ่นสิไปหาแจกกันนะครับ สมมุติว่าเรามีบักพร้าวหลายหน่วยสิเราก็ไปเอาให้เรือนนี้หน่วยหนึ่งให้เรือนนั้นหน่วยหนึ่งนะครับ เรือนนั้นเพิ่นมีบักเขือบักอื้อเพิ่นก็สิแบ่งมาให้เรือนนั้นแหน่เรือนนี้แหน่ให้เรานำนะครับเป็นการตอบแทนนี่คืออ่าประเพณีที่เพิ่นทำกันมานะครับพี่น้อง ผู้ใดลูกหลานผู้ใดไปวัดไปวาเพิ่นก็สิได้ ผู้ตายไปนะครับเพิ่นก็สิมารอรับมื้อนั้นละนะครับถ้าสังเกตดีๆมื้อนั้นสิบ่ค่อยมีแดดเด้พี่น้องสังเกตดีๆเด้ ความสำคัญผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่ง พอมีพิธีสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนานี่สิแดดสิบ่ร้อนฝนแต่ฝนก็สิบ่ตก มีอยู่สองอย่างที่ปรากฏให้เห็นคือลมนะครับ ลมแฮงนะครับ แล้วก็มืดนะครับท้องฟ้าสิมืด บ่ถึงกับมิดนะครับแต่ว่าก็สลัวนะครับ บ่ถึงกับฝนตกแต่ว่าก็คล้ายๆกับว่าฝนสิตกนะครับพี่น้อง ในพิธีกรรมนั้นเพิ่นสิ เท่าที่ผมสังเกตมาหลายปีนะครับแล้วก็หลายครั้งหลายพิธีกรรมที่เฮ็ดนะครับพี่น้องลองสังเกตเบิ่งนะครับเด้อนะครับ มาเว้าเรื่องคุณประโยชน์ของ เอ่อ ต้นบักบกบ่ครับ โอ้หลายอย่างอยู่เด้พี่น้องหลายครับหลายน้ำมันเมล็ดในบักบกนี่ช่วยบำรุงสมองเพิ่นว่าน้ำมันจากเมล็ดเด้นะครับ อ่ แล้วก็เนื้อไม้ซอยให้เจริญอาหารว่าซั่นบำรุงหัวใจก็มีน้ำมันเมล็ดนี่ก็สามารถบำรุงหัวใจนะครับ รักษาริดสีดวงจมูกอันนี้ก็แม่นนะครับบรรเทาอาการหอบหืดนะครับ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเมล็ดนี่ให้ความอบอุ่นทางไหนเนาะเอาไปดังไฟฝิงบ่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ เป็นยาระบายได้พร้อมนะพี่น้องนะครับเป็นยาฆ่าพยาธิก็ได้อีกนะครับ โอ้ ช่วยบำรุงไตนี่ก็มีนะครับ แก้อาการตามผิวหนังนี่ก็ใบนั่นนะครับ เพิ่นไปเฮ็ดจังไดเพิ่นก็บ่บอกถ้าถนัดหรอกครับ ในเมล็ดเมล็ดหนึ่งนี่ ในเนื้อเมล็ดของต้นกระบอกนี่ครับเฉพาะเม็ดมันได้ครับ ต่อร้อยกรัมนะครับเพิ่นคิดเป็นปริมาณต่อร้อยกรัมเนี่ยไขมันเนี่ยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับ โปรตีนนี่ก็ สามเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ คาร์โบไฮเดรตนี่เก้าเปอร์เซ็นต์อ่าเกินเก้าเปอร์เซ็นต์วันต่อไป ความชื้นนี่สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ธาตุแคลเซียมนี่เป็นร้อย เกือบร้อยสี่เปอร์เซ็นต์เลยเด้ครับพี่น้องนะครับ ธาตุเหล็กอีก เกือบหกสิบสองมิลลิกรัมนะครับ อันนี้เพิ่น เพิ่นเว้ามานะครับ ข้อมูลที่บอกไปนะครับนี่คือ ในเมล็ด กระบอกเลยครับ น้ำมันในเมล็ด กระบอกก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมีกรดไขมันอิ่มตัวนะครับ มีกรดปามิติกนะครับ ในเมล็ดหนึ่งนะครับ ก็มีไขมันอิ่มตัวมีกรดปามิติกนะครับ มีกรดหลายๆอย่างนะครับ ไมลิสติกนะครับ กรดกรดสเตียริกนะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ คือในในจุดจุดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานในเชิงวิชาการเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับ ในหนึ่งเมล็ดนะปริมาณร้อยกรัมนี่ครับไขมันก็สิ มีนะครับคาคาร์โบไฮเดรตก็สิมีธาตุเหล็กก็สิมี แคลเซียมก็สิมีนะครับจังไดพี่น้องก็ ลูกๆหลานๆนะครับก็สิพอมีข้อมูลหาให้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อเป็นสื่อการสอนการเรียนนะครับเนาะ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอามาสู่กันเบิ่งเพราะว่าอยากให้เป็นความรู้นะครับ แล้วก็มีความเชื่ออยู่ในหันนะครับถือเป็นความเชื่อในพิธีกรรมนี่ก็มีนะครับ แล้วก็ต้นบักบกนี่นะครับแต่ว่านับมือสิน้อยลงนะครับบางพื้นที่ก็ยังมีอยู่เด้ครับพี่น้องหลายอยู่เท่าที่ผมไปเห็นนะครับ ก็บ่ได้ว่าหลายจนเต็มคำว่าหลายคือว่า ยังพอเห็นอยู่บ้างนะครับน่าจะมี อยู่สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในของพื้นที่นะครับ บางพื้นที่สิบ่มีเลยนะครับ ยากนะครับ หายากนะครับ ที่ผมผ่านไปหาทำคลิปหรือก็หาความรู้มาสู่พี่สู่น้องนะครับจังใดผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าผิดผิดพลาดประการใดหรือมีข้อบกพร่องจังใดก็แนะนำกันมาบอกกันมาหรือสั่งสอนกันมาก็ดีครับพี่น้อง อ่ามันบ่ได้เป็นเรื่องยากดอกครับมันที่ยากตรงที่ว่า อ่าขอร้องหลายๆให้คุยกันดีๆม่วนๆแบบคน แบบคนที่เขาเจริญแล้วหรือพัฒนาแล้วเนี่ยผมว่าสิดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ การทำคลิปหรือเบิ่งคลิปอย่างไรก็แล้วแต่อยากให้พี่น้องว่าใส่วิจารณญาณนำครับ เราต้องตั้งใจฟังนะครับเพิ่นหมายถึงหยังเพิ่นสื่อถึงหยัง อ่าเพิ่นหมายความว่าจังใดเพิ่นเว้าว่าจังใดนะครับสิเป็นการดีนะครับ อ่าสิสิได้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะพี่น้องนะครับ สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ